โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Tom and Jerry Chase ครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Jerry นะ มาดูกันว่าจะเป็นไง ไปดูกันเลย ฟิล เออ เอาดิ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี อ่ะ หนูเจอรี่เรา เพราะว่าได้แค่ยี่สิบ เอาห้องนี้แล้วกัน ห้องครัว เออ
The cat is on site.
มาแล้ว อยู่ไหนเอ่ย เห็นชีสอันหนึ่ง โอ้ย โอ้โห โดนตบไปอันหนึ่งแล้วเหรอ เก็บนี่ไง เจอแล้วหนึ่ง ผมต้องหาให้เจออีกหนึ่ง ผมควรจะลงไปข้างล่างดีไหมเนี่ย ผมว่าผมเจอแน่ๆเลย ไปข้างล่าง ไปข้างล่างเจอแมวแน่ๆเลย เฮ้ย แมวไล่อยู่ นั้นไปเลย
Retreat! Save your strength!
เออโหย มันโดนตบไปแล้วอะ เค้กสองอันเลย หล่นอยู่ตรงนั้น ควรจะเสี่ยงดีไหมเนี่ย เฝ้าไว้สองอันเลยอะ แมว เอาไงดี
Retreat! Save your strength!
เอาไงดี
Retreat! Save your strength!
เอาไง เพื่อนบอกถอยตลอดเวลาเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย มาดิ มาตบดิ เออ มาตบดิ ล่อล่อ
Move out and grab the cheese.
โอเคครับ เก็บได้ <laughs> เก็บเค้กได้แค่หนึ่งอันน่ะ เพื่อนเก็บไม่ได้เลย เพราะว่าโดนตบไปนะครับ ผมต้องไปห้องไหนดี ห้องครัวดีกว่า เพราะผมจะขึ้นไปข้างบนครับ ผมจะขึ้นไปเอาชีสข้างบน อือ เอ้ย โอ้โห กระโดดพลาด อือ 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 เล่นเจอรี่ธรรมดาผมว่าง่าย <laughs> พอไปเล่นตัวอื่นไม่ค่อยชินเท่าไหร่ อะไรวะเนี่ย เก็บชีสละหนึ่ง โอ้ย ที่เก็บอยู่ข้างล่างหมดเลยครับ ไป ไปเอาชีสใส่รูดีกว่า เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ตกใจเลย <laughs> บ้า มีกล่องอย่างนี้ด้วย เก็บชีสสิ เออ ตอนนี้เพื่อนชุลมุนอยู่ข้างล่างครับ
A teammate has been caught.
ผมต้องรีบ ไป รีบไปเอาชีสใส่ ทำเพื่อเพื่อน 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 เพื่อนล่อไว้ เพื่อนล่อไว้ เดี๋ยวเราจัดชีสใส่เอง
A teammate has been tied to a rocket.
ไป ดันครับ ประเด็นคือเพื่อนเราถูกจับมัดครับ แต่มีสองตัวช่วยกันอยู่ เราต้องบีบครับ
Teammate pushed a wedge of cheese through.
ผมต้องพยายามบีบให้เขากดดันที่สุดอะ แต่ว่า โอ้โห หนูช่วยไม่ได้เลยเหรอ จรวด แปลว่าเฝ้าแน่นอน ผมต้องไปช่วยเนี่ย ผมว่า
A teammate has
เอ้ย อีกหนึ่ง ไปแล้วครับ ไปช่วยเพื่อนก่อน ไหวไหมนะ หรือว่าไหว ถ้าไหวผมก็ไปดันชีสต่อเลย นี่ไง อีกหนึ่ง ดันชีสอีกหนึ่ง เออ อีกหนึ่ง ไปเพิ่มความเร็วก่อนครับ โอ้ย ใจเย็น ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งชีส ผมจะไปเอาครับ ตึ๊บ เออ เออ เก็บชีสได้แล้วครับผม เออ ปีนขึ้น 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 ไปเลยครับ เออ ตรงนี้ปีนถึงปะเนี่ย เออ ปีนถึงด้วย เออ เอา กำตกมาข้างล่าง แมวอยู่ไหนกันเนี่ย หาแมวไม่เจอเลยอะ เหลือหนูอยู่ เอ้ย เหลือรูใส่อีกสอง สองที่ครับ ที่ผมต้องไปใส่ เออ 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 ไปช่วยข้างบนดีกว่า เออ เอากำตกมาข้างล่าง
A teammate has been caught.
นั้นผมไป ช่วยข้างล่างดีกว่าครับ เอ้ย โดนจับแล้ว ไปสู้สู้สู้เลย เออ โดนสองอันไปดิ ไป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  โอ้ย โดนดัน โดนดัน เอาผมโดนแทน เออ หลบครับ หลบ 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 เอ้ย เอาดิ
Wedge of cheese to their
เออ ของฟ้าผม ไม่เป็นไร ดันชีสไปเลย
A cooperator has appeared.
ถ่วงเวลา ได้สวย และที่ไอ้นั่นอยู่ล่างครับ ที่ป้องกัน ที่ไอ้ไม่ใช่กำแพง โอ้โห ผมพาผมมาข้างล่างว่ะ เอาว่ะ ผมเด็กดิ้นไม่หลุดเลยเนี่ย อีกนิดเดียว ไม่ได้ครับ เออ สวยสวย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห เหลือยี่สิบวินี่ว่ะ ลืมไปเลย แย่แล้ว แย่แล้ว ผมต้องไปก่อนคนแรกแน่นอน ไปไปไป โอ้ ไปแล้วครับ โอเค ฝากเพื่อนไว้ เหลืออีกสามคนยังมีสิทธิ์ชนะได้ ตอนนี้เราทำเพื่อเพื่อนมามากพอแล้ว <laughs> เพื่อนทำเพื่อเราบ้าง เออ นั่นแหละสวย โอเคครับ พยายามจะจุดชนวน เพราะว่าไม่มีจานผลไม้ใกล้ๆ โอ้โห <laughs> ทอมเอาแส้ฟาด เอากระทิงมาอะไรวะเนี่ย โอ้ย เจ็บเหลือเกิน โอ้ ต้องการสองคนครับ อ้าว โดนกันเยอะเหลือเกิน ต้องการอีกสองคนนะตอนเนี้ย โอ้ย โดนจับอีกแล้วอะ ต้องช่วยนะ เออ สวย เออ ตีอีกหนึ่ง ตอนนี้ใกล้เคียงแล้วครับ อีกนิดนึง ปลา ปลาอีกนิดนึง เออ ปลาอีกนิดนึง อีกนิด อีกนิด ใกล้แล้ว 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 หาอะไรมาปลา เออ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ เอ้ย โอ้โห สวย โดด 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 เออ สวย ออก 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 เออ ออกหนึ่ง ออกสอง ชนะครับผม ผมเป็นแผนกดันชีสว่ะ ดันชีสกับเป็นคนเสียสละให้เพื่อนๆ ได้แต้มแค่เจ็ดร้อยเองอะไรวะเนี่ย บ้าเอ้ย โอเค อุตส่าห์ดันชีสให้อะไรให้ นั่งทีเดียวแล้วไปเลยได้แต้มน้อยเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบด้วยการชนะไป เพื่อนน่าจะแบกแหละ แต่ผมก็ช่วยดันชีสไง ให้เพื่อนเป็นตัวล่อไป ให้เพื่อนแบกกันไป เอ้ยจบไปแล้วครับกับหนูเจอรี่ในเกม Tom and Jerry Chase ครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดซับให้ช่อง Mayzagamer TV ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว ฟิว